สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ่าวผู้ดำครับ
ค่ะมื้อนี้จะพาพี่น้องมากินข้าวแลงบัดนี้ค่ะพอดีน้องสะใภ้เพิ่นซื้ออั่นหมูกระทะค่ะมาสู่กินเนาะค่ะก็สิพากันกินกับครอบครัวนี่ล่ะพี่น้องแซ่บๆพอพอดีก็ลมมาพอดีอยู่เนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
หลังจากเรากินอั่นข้าววังแลงไปพู้นอีก กินอีกแล้ว <laughs> ก็ถ่ายแล้วพี่น้องมารับชมนำกันค่ะก่อนจะไปกินข้าวเนาะค่ะก็สิพาพี่น้องมาแกะของขวัญกันมื้อนี้ได้รับของขวัญอีกแล้วเนาะค่ะ อันนี้ส่งมาจากคุณบูมน้อยร้อยเอ็ดเนาะค่ะมันเขียนมา คุณบูมน้อยร้อยเอ็ดเนาะค่ะ ขอบพระคุณหลาย
ขอบพระคุณหลายๆด้วยครับ
ๆนะค่ะ อืม
แมงไม้เข้าคอ
ไม่ไม่เขาขอพี่น้องคันปะเนี่ย
แมงไม้หลายครับมื้อนี้โอ้อิหยังนี่เหรอ
อืมโอ
โอ้้
มีอิหยังแน่นอนนี่
ปลาแห้ง
อืม อืมส่งอันนี้ขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งดูค่ะ มีหยังแหน่นี่ อันแรกเนาะค่ะ เป็นปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกคุณบูมน้อยเนาะค่ะ โอ๊ย
นี่ครับ
ปลาหมึกคุณบูมน้อยค่ะอ๋อเป็นแบรนด์เดียวกันหมดเลยเนี่ยเธอน่ะ
แม่นเด้อ
อันนี้ก็ปลากรอบสามรสเนาะค่ะนี่พี่น้อง เป็นถุงอยู่ในนี้เพิ่นบ่บอกราคาเนาะค่ะ อันนี้ปลากรอบ อันนี้เป็นปลาหมึกแห้งเนาะค่ะ แล้วก็จะมี
กุ้ง
อันนี้กุ้ง กุ้งค่ะ โอ๊ยถุง อันนี้กุ้งเนาะค่ะ ก็เป็นแบรนด์เดียวกันเลยแบรนด์
บูมน้อย
กุ้งน้อยบูมน้อยเนาะค่ะอันนี้กุ้งน้อยบูมเอ๊ยกุ้งแห้งบูมน้อยเนาะค่ะ <laughs> แล้วยังบ่หมดเอ๊ยยังบ่มี อันนี้เดี๋ยวจะจะเบิ่งอันนี้กันอ๋ออันนี้จะเป็นแมสค่ะมีแมสให้พร้อมกล่องหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้น่าจะเป็นแบรนด์ของเพิ่นเองเลยเนาะค่ะ แบรนด์บูมน้อยอาหารทะเลแห้งเนาะค่ะ ไอ้สำหรับพี่น้องสนใจก็อันในเฟซบุ๊กนะค่ะ ในเพจบูมน้อยร้อยเอ็ดเนาะค่ะ พี่น้องบูมน้อยแล้วก็เว้นวรรคร้อยเอ็ดเนาะค่ะ รวมถึงบาเบอร์โทรศัพท์เนาะค่ะสำหรับพี่น้องที่จะสนใจโทรเข้าไปสั่งซื้อได้ก็น่าจะเป็น 0874277224 เนาะค่ะ 0874277224 เนาะค่ะพี่น้อง หรือว่า LINE แอดก็มีเด้อค่ะ @906 EAXLS เนาะค่ะ
แม่นครับ
<laughs> หรือว่าจะเป็นยูทูบกับบูมน้อยร้อยเอ็ดเนาะค่ะก็สามารถติดต่อเข้าไปได้บัดเทื่อพี่น้องมักของทะเลเนาะค่ะ มีของแห้งของหยังพร้อมกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะที่ส่งมาให้ต่อเสริมกับครอบครัวเนาะค่ะสามรสสามอย่างเลยแล้วก็รวมถึงแมสไว้มาป้องกันช่วงนี้พร้อมเนาะค่ะ
ครับ
ไปบัดนี้พี่น้องไปเบิ่งในอยู่แนวกินเราเนาะค่ะ ตั้งหม้อกันค่ะ ขอบพระคุณอีกครั้งเด้อค่ะ
ครั บ มาครับพี่น้องเตาใหญ่ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีจ้
สวัสดี
ะ
า
จ้า
สวัสดีครั บ
โอ้
มาเด้อพี่น้อง
สูงเลย
บ่าวเบี้ยวเอิ้นพี่น้องกินข้าวนำแหน่เด้อ
มาเลยครับพี่น้องมากินเนื้อย่างกันเนาะครับมื้อนี้ก็ได้
กินดีได้งั้นนี่กินดีดีค่ะ
มาเด้อจ้า
กินเนื้อย่างอยู่ไฮ่อยู่นาไปแล้วครับบรรยากาศดีดีครับมื้อนี้ก็ได้
เนี่ยแม่หมู บ่หมูบ่คุณน่ะน้องเบี้ยว
อย่าเฝ้าจุ่มละน้ำไหลออกมาอย่า
มาเลยครับแซ่บๆกันครับ
อืม
เอาละจ้า
อื มไฟกับฮ้อน
ไว้กับจุใจติ
จุใจดีขนาดครับผม
น้ำล้น
น้ำลุงบำเทหมดได้บ้าง
บรรยากาศอยู่ไฮอยู่นะก็เย็นๆก็ต้องกินอาหารจังซี่ไปน้ำเนาะครับเนาะ
อืม เอาบางจานนะ แม่แล้วว่าหมู
เข้ากันดี
ฮะ
ลืมน้ำเนาะลืมน้ำมันลืม
ขนาดเลย มาเลยครับแซ่บๆครับ
ไม่เอากินใส่ไหม
เอาใส่มากินมาเลย
กินเป็นรสพริกขั้นหมู
อืม
ยัง
ถึงนาเตาไว้เลย
เออฮ้อน
บานยวดนั่น
ถ้าบ่แม่นหน้าเตาก็ฮ้อนดิเนี่ย
อืม
หน้าเฮาอยู่ระหว่างเตาเนาะเตาสูง
กินร้อนๆนะ
เตาสูง กินร้อนช้อนใครช้อนมันมา
ปลาหมึกค่ะแซ่บๆพี่น้อง
มาเด้อครับแซ่บๆครับจักมันหิวหรือว่านั่นนั่นครับจะมากินเอาไปแซ่บๆ
อืม กินฮอดงานหมอลำงานอิหยังงานบุญประเพณีสมัยแต่ก่อนเนาะ
อืม
ปิ้งปลาหมึกอุ๊ย
เอาบด
อืม
ปลาหมึก
ปิ้งปลาหมึก
เดี๋ยวเบิ่งหมอลำเตี้ย
เบิ่งหมอลำมา
อืม
บ่แม่นมาดอกดึกๆแน่ก็ออกไปกินแกงเต้น
แต่แล้วก็กินปลาหมึกแต่ว่าส่วนมากกินมี
อืม
เนี่ยครับไปดีๆแต่แต่แต่เล็กน้อยเนาะเบิ่งหมอลำ
คนนั่นเว้าก็เว้าเด้อพี่น้อง คนนั่นบางคนน่ะมักซื่อๆหมอลำน่ะไปนอนเฝ้าหมอลำก็มี
แม่น
ช่วงเพิ่นลำเรื่องเพิ่นก็นอนล่ะ
เฮ้ยบรรยากาศตื่นขึ้นมามาล้ำมวนเด้อ
รับเลย
อืม
ไม่ฟังแล้วว่าพี่น้องตีกันนี่จะได้ดึงเอากันนะ ผู้รับอะถ้าตีกันนะฮั่นนะ ดึงเอากันนะ
แม่พาไปตลอดเด้องานอนุสาวรีย์ก็ไปตลอด
เขาไม่ดึงเอากันนี่
ไปตลอดนิดหน่อยน่ะมีแต่ผู้หญิงแม่พาไปน่ะขี่รถสำล้อไปไกลๆน่ะ
ไปส่งให้หมาล้ำอีกแล้วตื่นนอนตื่นกันนะ
ป้าหนอดบ่ปีนั้นขับรถไปคือป้าหนอดบ่
เออ
อืม
มีผู้ใดจะดอกไปเบิ่งฟ้าสีครามบ่แม่เฮา
สมัยนั้น
ไปเบิ่งค่ะ
อืม
สมัยที่บ้าเบี้ยวให้ฟังมาใต้หน่อยหั่นที่รถเบลบาไป
รถเดียวเนี่ยนี่แล้วเนี่ย
อืม สี่แม่ลูกแล้วกันอัดกันไปรถแล้ว
หายไปเจ้
อืม
ตัวยงหมาล้ำเนี่ยครับเนี่ย
ไปแม่เร็ว
มิวสิกกับเบิ้งเนี่ย
อืม
เคยมาแล้วนะติดห้านเสียงอีสานสมัยแต่ก่อนน่ะสูงๆน่ะห้านบ่แม่นสองเมตรกว่าบ่บักจ้ะเบิ่งสิล่ะ
เออ
หน้าห้างเนาะ
ห้านอยู่นี่ อันนั้นมีสมัยแต่กี้คนอันเพิ่นดังหลายเนาะบ่มีฮอดหม้องนั่ง
บดมันใส่ด้วย
ได้ไปปูสาดไปหาแต่เที่ยง
มันก็ไง
ตั้งมักมันมา
กินบ่
เออ
ให้ปูมาย่างบ่
ต้องมัก
อืมอืมต้ม
หรือต้ม
แล้วแม่ก็บ่ให้ไปเบิ่งไกลๆเดะบัดเนี่ยถ้าเราไปเบิ่งหมอลำเราต้องเลยไปอยู่หน้าร้าน
มามาใส่ระบบมามาใส่ระบบ
เราต้องได้เห็นรูขุมขนของหมอลำทุกอย่างเลยล่ะ ผู้นี้งามผู้นี้บ่งาม
อืมหมอไปแห้งลายตัวนั้นมันใหม่ไปละ
ใครอยู่ อันนี้เขาพลิกดูๆเอา
เดี๋ยวฟังแตะวันเวทีหน้ากลางยังไม่แล้วอยู่แต่ว่า
อืมปลาแห้งแซ่บเนี่ย
พี่น้องมันปูเสื้อปูสัตว์
เนาะ
เต็มเดินแล้วนะ
โอ้มันเบิ่งหมอลำหลายปี 2-3ปีแล้ว
เป็นเถียงเป็นเถียงกันว่า
ไม่ได้เบิ่งหมอลำเนาะ
สาไทยสิ
อืม
เมื่อกี้หาสมขอหมอลำกันนะ
กินหอดบรรยากาศมันนี้ด้วยนะ
ซื้ออันนี้แหน่ซื้อบัตรเข้าไปเบิ่งเพิ่นเอาตั่ว
ปีกายนี่ก็มีดิแต่ว่าอั่นได้แต่คืนนี่ล่ะ
อยู่ไส
อยู่วัดโพธิ์ไซน่ะ
บ้า
อืม
มันลืมเหรอ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นขึ้นประกาศอยู่แต่ว่าได้ ได้คืนอยู่สองคืนนี่แหละบ่
อืมก็บ่คีบออกมาม่าน่ะที่พักไว้แล้วบ่
บ่ฮอดมื้อสุดท้าย
เอาเอาพักไว้ร้านเลยเอาจานเลย
ได้ล่ะ เรียนมา
จัน
เรียนอะไรหลาน
อืมเอาเฮ็ดไปให้แม่เนี่ยมากินปลาหมึกอะ
อืมปลาหมึกแซ่บๆเนี่ย
แซ่บๆขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะที่ส่ง
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ
ขอบคุณหลายๆ
มาให้กิน
ขอบคุณ
นะจ้
ก็เติมกันซอยเพิ่
หลายๆนะคร
า
นั
บ
ซอยเพิ่นรีวิวกับ
เนี่ย
เพจอิหยังก็ล่ะอืม
บุมน้อยได้เงี้ย
บุ๋มน้อยร้อยเอ็ดเด้อค่ะ Facebook หรือว่า YouTube ก็คือกันค่ะมันมีช่อง YouTube พร้อมแล้วมั้ง
ถ้าจะไปที่กินกับเขาเนาะอ๋อ
เอา
แซ่บ
เธอเธอต้องซื้อเครื่องบดมา
ปลาหมึกหวะ
แม่นเครื่องบดอันน้อยๆหั่นนะ
ยามนั้นเราไปกับขายปลาหมึกแล้วเนาะ
เพิ่นเอามือหมุนหั่นนะอันนั้นเครื่องน้อยๆหั่นนะ
อืม อืมน้ำหมอลำ
แต่งามบ้านเฮานี่นะเห็นบ่
สำหรับคนที่แบบหย่ำยากเนาะ <laughs> แม่นว่านะต้องบดดิ
เอาเฮาครับ ให้มันเอาขวดแก้วอันบดเอาได้ปะ
บ่ได้บ่เป็นแขว
สมัยก่อนมันเอาอหย่างวะ
แล้วให้เป็นแก้วกันที่เป็นมุนไปเลย
มันต้องมีแขวดิ
แล้วเราก็ต้องเอาไม้แล้วก็เพิ่นตอกดินตะปูแล้วใช่ไหมตอกตรงไหน
คือจั่งแนวเจียนมาใหม่หั่นนะ
แล้วก็โบด
เพิ่นทุบเอานะ
เอาค้อนบ่
เออควัน
สากกระเบีย
อืมผักมาตั้งนี่นี่เถอะ
ใช่
เขานี่บริการผักดีด้วยเนี่ย
ไฟแห้งดี
ไม่แห้งดีผักกับซุกเร็วกินง่าย แต่ว่าต้องคีบเร็วๆค่ะด่วนๆ
บัดนี้ไปเบิ่งหมอลำแตะละเฮียนี่
ถ้าเติมกับไหนหัวดำมาสีพอเลยนี่เนี่ยค่ะมาสิบ่กินข้าวแล้งแล้ววันนี้น้องสะใภ้เพิ่นนั่นซื้อเนื้อย่างมาสู้กินก็เลยอัดกับพี่น้องอีกซะดอก
ใหญ่ใหญ่เลยครับ
กินอีก
ของมักลุงบอมในอย่าง
เดี๋ยวเขากระเซียนว่ามีขอละค่ะเติมเติมกับไหนหัวดำ
ยุคนี้ต้องกักตุนไขมันดิ
กินอิ่มแล้วพากันไปยิ้มมันสังขยาระเบิดกันได้ได้
บ้าเบียวไหลซิมแล้ว
บ้า
โปรโมตตั้งแต่มา
แซ่บแซ่บ
น่าเห็นไหม
บ้าเบียวกินกับข้าวพร้อมนะครับ
สังขยาฟักนี่ก็
เขียนซื้อแล้ว
แซ่บอยู่เด้
ทั้งสังขยาระเบิด
บ่แม่นบักอือฟักทองอย่างนี่ก็
เพิ่นระเบิดเหรอ
ฮะ
เพิ่นระเบิดบ่
เอาไปยัง เป็น
จักใช่ไหมบอกเออเตี้ยดีนะหรือว่าเขาหนึ่งโดนพร้อมละเพราะว่าเขาใส่กะทิหลายมันก็เลยบ่เซ็ตตัวง่ายไปเนี่ย
เป็นยังคือว่าระเบิด
มันแตก
จะระเบิดไหม
โอ้ ระเบิดเลยนะ
บอมันก็ยากออกงามๆมันล่ะ
อืมแต่ก็พอดีนี่เนาะบ่ใหม่บ่หยังแซ่บ
แซ่บบ่หวานมันเด็ดเป็นยังไง
แซ่บครับหวานพอดีครับ
น่า บ่บอกแล้วว่ารสชาตินี่
แล้วที่ว่าอยู่หมอนที่ว่ามันเรือนน่ะเทในหมอนมา
รสชาติได้เต็มสิบอยู่
ปกติแล้ว
อันเรื่องหน้าตาน่ะได้หนึ่ง
ปกติแล้วบ้าเบี้ยวก็มากินนี่ล่ะต้องออกหวานๆแน่หน่อยนึงเพราะว่าเฮากินกับมันข้าวพร้อมเนาะ
น่าเห็นบ่ค่ะ
กินข้าวกับพร้อมเลย
ครอบครัวนี่จะกินกับข้าวหมด
เบาหวานอนาคต
เอาหวานนะมักหวาน
เดินทะเดินตามพ่อบ่
อืม
จำได้พอ
เดินตามอะไรพ่อบ่
มาผสมกันอยู่มื้อนี้
พ่อบอกว่าไม่ต้องเดินตามท่าน
เบาหวานซุมื้อนี้น่ะบ่เกี่ยวแต่กับมะพันธุ์ดอก มานำแนวกินหลายนะ
อืออือ
แม่นอาหารเฮานี่แหละ
เออ
อืม
อืม
เล็ก
ฮะ
อิหยังคะ
วิกเล็ก
โอ้คนเหล็ก คนเหล็กครับพี่น้อง
ขาขาเล็กพอดีเมื่อกี้
จั่งว่ารู้สึกว่า อั่น เจ้าของ อั่น สมัยที่ว่าเพิ่นฮิต ๆ กันจัดฟันน่ะนะ ที่ว่าแบบว่าดาราจัดมาแล้วแบบ
หน้าเปลี่ยน
หน้าเหลียวหน้าเปลี่ยนอิหยังซี้
อือหือไม่ละเอานี่ขึ้นเลย
อยากไปจัดฟันแต่ว่าแข้วเจ้าของงามบัดเนี่ยค่ะ บ่รู้ว่าจะเอาเล่มใดออก <laughs> แข้วมันเรียงกันดีเนาะ แข้วเซาเสริมน่ะ
เธออันนั้นมันเป็นดุลพินิจของหมอ
เออ
ว่าจะเอาเหลี่ยมได้ออก ว่าแต่เธอฟันสวยแล้วนะเธอก็ต้องได้โค้งหน้าไง
ว่ามันฟันสวยอยู่เทิงคิดย้านบัดนี้ แข้วดีดีแข้วดีดีเพิ่นสิอั่น
ก็ต้องเฮ็ดอีหลีเถาขาฟันไม่ได้เป็นหยังได้ไปเฮ็ด
ไปจกออกคือสิเลิกจั่งซี้นะ
หากนะสิ
เออ แข้วบ่มีอันแมงอันผุเลย แข้วว่าคมโพดพู้นเดะพี่น้อง จนใจร้ายหลาย เอาตะเบะ ตะไบ อันขัดเล็บน่ะ ขัดแข้วเจ้าของน่ะมึงดู
อืม
คมนะ
มันคมหลายน่ะ
ผม
แข้วคม แข้วบ่แมงบ่โกนบ่หยังอีก
คมอีหลีล่ะตะกี้หยอกกัน
บ่เคยมีปัญหาเรื่องแข้วเลย
หยอกกันที่นี่เนาะกัดหน่อยเดียวเนาะห้องกากแบบ
แม่
แม่นี่บ่ได้ยากเรื่องอั่นปวดแข้วปวดฟันนำเลยเซาเสริมน่ะ
เกียวะหรือบอกเกียวะ โอเคจับแม่ก่อน
แต่น้อยละ
เดี๋ยวแม่แม่เกียไหน
มันก็ขูออก วางแข้วน้ำนมก็แม่นหมดโลด
แม่ใช่ไหม เดี๋ยวอืมได้จังตังให้บอกก็บอกว่า
ตั้งแต่นั้นมาก็มีแข้วแท้แล้วก็ อั่น อิหยังเกาะ บ่เป็นหยังจักเทื่อนะ
มัน
ทำมาพัน
อืม
แต่ว่าบ้าเบี้ยวดิพี่
มันมีสองสามปีคืนหลังนี่ล่ะ กินในบักขาม ติดในบักขามพี่น้อง
แตกว่ะ
เฮ็ดงานไปก็ยำไป ยำไป มันไป แม่ครัวให้มื้อละถุง อั่น หกคูณเก้าหั้นก็หมด อื้อ ยำไปยำไป จักยำแข้วเจ้าของ สั่วรู้ตัวน่ะแข้วบิ่นออกอีกตั้งหลายละ
ที่หยังก็เพิ่นว่าลูกอมคนจนติ
โอ๊ย
ตะกี้เนาะ
ในบักขามเซาเสริมนี่สู้ตายเด้อ บ่ได้ อั่น บ่ได้ย้านว่าเพิ่นหมั้นหรือเพิ่นหยัง
บ่เปียด
ฮะ
อันพาอันเรื่องจากไอ้แมนนี่บ่ไอ้แมนนั่นนั่นน่ะ
ครับผม
ไปหาผู้สาวเพิ่น
อ๋อพี่แม้นรอเรืออันนะ
บ้านอยู่บ้านเพิ่นกันหาบ้าน
อืม
อันบ่ต้องเขาบ่ต้องกินข้าวดอกมันบ้านผู้สาวเพิ่นเฮ็ดอันฟ้าลั่นไปหาเพิ่น
เออ
ลุงบอมแปลเนี่ยให้เจี๊ยแม่ให้หน่อย
อ้อ
อ๋อเขางอนแม่
น้ำ น้ำหมดหรือยัง
ฉันอดกินข้าวไปเพิ่นไปกินอันนั้นฟ้าลั่นเพิ่น
น้ำซุป น้ำซุปอ่ะ
นี่
อิหยังฟ้าลั่นบักม่วงเหรอ
อืม
อืมไม่มาขามหัวเลย
ในสาม
อ๋อ
ปลาลัน
อดอดเขาไปกิน
อืม
อันแม่ผู้สาวคนนี้ฟ้าลั่นให้กินเพิ่นอดไปอย่างเดียวไปนี่ฮอดในมะขามขัวกำลังกำลังกำลัง
บ่ล่ะ ตะกี้ผู้สาวว่า
บ่ไอ้แมน
เออ
เหยียบไปน้ำเพิ่น
คือบ่กล้าว่าเจ้าของติ ปานว่าเซาเสริมสิด่าเนาะ
บ่ไอ้แมน
เซาเสริมบ่ค่อย
บ่นี่เลย
เออ
ถามเรื่อง
พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่ามื้อที่เฮานั่งเว้ากันหั่นน่ะปอกหน่อไม้หั่นน่ะ
อืม
เธอ เธอว่าจะเว้าว่าอันเรื่องลุงบอมนอกใจตะกี้น่ะ
อันเรื่องต่อไป EP หน้าน่ะบ่
เออ ที่เธอว่าอีหยังว่าที่ว่าเธอบอกพี่น้องไว้หั่นนะแต่คิดบ่ออกมื้อนั้นหั่นนะ
เออ บ่
อืม ว่าเคยผิดกันอยู่เทื่อนึงหรือหยังนี่แหละสั่นที่หยังว่าน่ะ
บ่ อืม
มามันนี่ก็ยังคิดบ่ออกอีก
เอา ปอกหน่อไม้อีกก่อน <laughs> เดี๋ยวมีหน่อไม้มาปอกแล้วเราค่อยมากไปเนาะ
เพิ่นเพิ่นจื้อได้อยู่เนาะ
ยังไปคิดพ่อเตี้ย
อืมมันคือได้
เพิ่นจื่อได้เพราะว่าเซาเสริมได้บอกไว้อีหลี แต่ว่าบัดนี้เซาเสริมก็ลืมไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าหั้นซะ อัดเลยบัดอัดไปอัดมาแล้ว
อืม
ค่อยไปนึกออกว่าสัญญากับพี่น้องไว้อยู่ซั้น เรื่องผู้สาวเก่าแต่ผมบ่เคยเห็นประมาณ
คนสั่งมาบอกให้เปียแม่นะครับคนสั่งมา
ของงอนของงอน
งอนเปียแม่ให้นะครับ
ผู้สาวเก่าในหูดำแต่ผมบ่เคยเห็นเด้อค่ะเพราะว่าบ่รู้ว่าเราเอากันตอนใดหรือว่าแต่ใดแต่ไสบุแต่น้อยๆพู้นล่ะมั้ง
ผู้ใด
เออ
บอกไป
เอาแต่บ่เคยเห็น เออมาจีบกันก็21ปี
กันหน่อยอยู่
บ่ก็ต้องน้อยกว่าหั้นอีกข้อยตอนเลามาจีบรู้สึกก็รู้สึกก็บ่เคยเห็นผู้สาวเลาบ่ได้มีเรื่องผู้สาวมาแบบ
เป็นเบ้าแหวน
อั่นกวนใจ
เงินบ่มีผู้สาวบ่เนาะ
มี
หืม
มีอยู่
เออแบบนั้น
แต่ว่าบ่เคยเห็นแล้วจักอยู่ไสบุ
ลูกสาวก็หน่อยแหละ
อ่าเรื่องต่อไป
เออ
เปลี่ยนเรื่องสิ
เนี่ย มีผู้สาวตั้งแต่ 16ปี อา อืม แม่นบ่
แม่นอยู่
นั่น
อืมน้ำรับแบบมันแมน
ไอ้กี้เนาะ
มือแรงไปนอนไปนอนลุงบอมนั่นเนาะ
ไอ้กี้เขายังว่าให้เจ้าได้ดีบ่นะแม่ เจ้าเป็นครูเป็นหมอที่ช่วยหมดละ
คุณน่ะเธออุ้ยจำได้
เออ
เออ
อันนี้รู้แต่ว่าแค่นี้ แล้วก็บอกว่า เออ อันอิหยังก็ เลาสิมักแบบว่าเพิ่นไปได้ดีหั้นนะ
มันไปได้ดีแล้ว
อืม
เลาสิมักแบบว่าผู้สาวเพิ่นว่าไปได้ดีหมดแล้ว มีแต่คนเป็นครูเป็นหมออิหยังซี้นะ อืม
เอาละมาดูที่เธอนี่ได้ดีป่ะน่ะ
ดีแล้ว
อ๋อดีแล้ว
ฉันน่ะบ่ได้ซีเรียสว่าฉันบ่คิดจะเอาผัว ฉันบ่ได้ผัวบัดนี้
อืมเพิ่นเอิ้นว่าครูสามครูสม
อืม
แต่ยังมาเลือกเลยเลือกแล้วครับพี่น้องเลยอยู่ที่ละ
เลือกแล้วบ่น่ะ
บ่อั่น
เลือกแล้ว
บ่คิดจะเอาผัวจักเทื่อถามน้องได้ค่ะ
โอ้หมามือแรกเห็นเบาเดียวอยู่เนาะ
ผู้บ่าว ผู้บ่าวเก่าก็คือแบบว่า อืม มักกันแบบ
ให้ป้าเบียวบอกว่าว่าไปพ้อกันเมื่อใดเมื่อใด
มือสงกรารพอดี
วันสงกรานต์
เห็นเบาเดียวพอดีเห็นมือเขาบ้านเนาะเห็นเบาเดียวพอดี
ป้าเบียวจำได้
คิดว่าเป็นน้องบ่น่ะ หรือว่าบ่ฮู้จักหรือว่าคิดว่าเป็นผู้บ่าวแล้วน่ะ
รู้อยู่
บัวรู้อยู่
บ่
อันบอกว่าน้องเลยเห็นน้องอะเขามาเปิดประตูแดกเขามาเลยไฟดับอีกเมื่อนั่นน่ะ
โอ้จำไทม์ไลน์ได้พร้อมอีก
อั่นบ่บัดนี้อั่น
จำได้ไหม
เสร็จปุ๊บน่ะ ว่าสิว่าหยังก่อ ในหูดำน่ะเลาก็มีแฟนแต่น้อยอยู่ แบบว่าหมู่เว้าให้ฟังหั้นนะ เจ้าของก็บ่ แต่ว่าบ่เคยสอเดะ
อืม
บ่เคยถามว่าจักจะถามเฮ็ดหยังซี้นะ แต่ว่าส่วนตัวน่ะเจ้าของก็แบบบ่เคยมีแฟนเนาะ มีก็มีแบบ puppy love บ่เขาเอิ้นแต่กี้น่ะ เธอกับฉันคุยกันอิหยังซี้ซื่อซื่อ
Popular
จับมือจั่งซี้ก็ยังบ่แทบจะบ่เคยได้จับกันจักซี้
ตะกี้เนาะไอ้นี่มัน
เธอมันบ่เปิดพร้อม อืม หายากเลยคนมาคบกับกะเทยน่ะฉันอาย
ไอายมีคนไอายแล้ว
อืม อาย
ทำไอายให้ยังเขาเลยท่าน
นั่นแหละ
บ่
เขาอันนี้เขาทั้งแม่บ่
สมัยกับนายหูดำใหม่ใหม่ก็ยังถือว่ายังบ่กว้างคัก
ทั้งพ่อ
แต่ว่าก็เริ่มมีแหน่แล้วที่ว่า อั่น ผู้ชายกับผู้ชายเริ่มเอากันเป็นตัวอย่างจั่งซี้
กับเพศที่สามเนาะ
อืม
เอาเอา
แม่เห็นว่าเมืองสนุกกัน
แต่ทุกมื้อนี้เปิดเปิดกว้างไอ้เนาะ
แต่ว่ามันก็ มันก็ มันก็มีมาแต่สมัยใดนั่นแหละ แต่ว่าคนบ่กล้าออกสื่อ
แม่นพ่อแม่บ่อยู่บ่เห็น เห็นแต่มาเบี้ยว
คล้ายๆว่า
มาเมื่อแรก
คนบ่ทันยอมรับคือจั่งแต่กี้
บ่ยอมรับ
อืมเอ๊ยบ่แม่นคือจั่งเดี๋ยวนี้
บ่ยอมรับเลยแหละ
เขาบ้านเมื่อแรกนี่เห็นแต่
คนคิดยากเลยแหละ
เห็นแต่มาเบี้ยวพ่อแม่ไปไหนบ่เห็น
คนนั้นสิคิดยากว่า เอ้า คือสิได้อยู่นำกันได้ โดยส่วนตัวเราก็คิดยาก จนกลายไปกลายมาก็ เอ้า ลองคบกันแล้วก็ เอาไปเอามาก็ความรักเนาะมันดึงดูดให้อยากมาอยู่นำกันหั้นนะ อีหลี จากว่าตอนเรามารักน่ะอยู่ไสก็ได้ เจ้าอยู่ไสเจ้าก็อยู่โลด เจ้าอยู่บ้านเจ้าข้อยอยู่บ้านข้อยอย่ามารักหลาย พอรักแล้วเราก็อยากอยู่นำกันบัดนี้
บ้าเดียวทุกเลย
ก็เลยกลายเป็นแรงดึงดูดได้มาอยู่นำกัน เออ อยู่นำกันได้อีหลีจั่งซี้นะ
อืมเป็นอะไร
แต่ว่าในหูดำเลาบ่อาย เลาบ่อายแต่แรกเลย
บ่ให้เขาบ่อาย
แล้ว
แต่เราบอกแล้วเด้เราตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเราบอกเธอน่ะ
อืม
แม่นเป็ด
เลาชัดเจน
แหละ
เลาชัดเจนเลาบ่อาย มีแต่เสิอาย
เออบ่คาดหวังว่าซั่นเถาะ
เออ บ่กล้าแบบนี้แหม บางเราก็อยากได้แฟนหล่อหล่อสมมุติ
โอ้ย
อุ๊ยนึกว่าจะว่าเออบ่คาดหวังว่าฉันเป็นเป็นอันหยังก็เพศที่สามฉันบ่คาดหวังกับความรักนี่แต่แบบ
เออ บ่ หมายถึงว่าบ่เคยคิดดอกว่าจะเอาผัวน่ะ แต่ว่าอยากมีแฟนอยู่ อยากมีแฟนแบบน่ารัก
หล่อๆเลามักอันนั้นจ้ะคันแม่นดาราน่ะจ้ะอยู่ในห้องเลาน่ะนิววงศกรเลาติดภาพเป็นไว้เลยในห้อง
ๆ อิหยังซี้ ผู้ชายเลยฟัง
อันนี้ได้ยังบ่น่ะ
แล้วก็สูสีกันเนี่ย
แต่บ่คือแต่สีผิว
เออสีสูสีกันนะครับเพิ่นนี่
เออเออ
มีมื้อหนึ่งเลานอนไปนอนมาเลาก็เห็นแต่ อั่น สมัยสาวเสริมเป็นเด็กน้อยสาวเสริมก็มัก อั่น เฮ็ดสติกเกอร์เนาะ เวลาไปย่างงานแล้วเห็นรูป อั่น พี่นิวแต่ก็
โปสเตอร์
เห็นอยู่
ซื้อมาติดไว้หมด ในหูดำเลาก็เคยมีมื้อหนึ่งเลานอนไปนอนมาก็ เธอฉันก็คือ อั่น
ยังหัน
พี่นิวอยู่เดะซั้น โอ๊ย ตรงไหนบุบัดนี้สาวเสริมบ่อยากเล่นไปฉีกรูปถิ้มหมด
อ่า
เธอถ้ามีโอกาสแบบครั้งหนึ่งจ้ะ มีคนแบบเซอร์ไพรส์เธอแบบโทรแบบ call แบบพี่นิวมาจ้ะ
เออ
เธอสิดีใจบ่
ก็ซุมื้อนี้ก็บ่ปานใด ถ้าเป็นแต่กี้ก็คือจะรุ่นแบบ
รุ่น
เขาปลื้มกันน่ะ
รุ่น
เออเออ
อืม
รุ่นคักนี่ใจน่ะ
บึ้มถึงกับปลาข้างมะ
พี่นิ้วพงศกรนี่เอง
อืมก็บ่บ้าคลั่งแหล้ว
ฝากไปถึงพี่นิวนะจ้ะ
ก็มักซื่อซื่อ
รุ่นมากเลย
สมัยเพิ่นดังใหม่ใหม่
ในในห้องเขาไปไปเมื่อแรกนะ
อืม
ย่างไปประตูก็มีลูกพี่นิ้วเต็มเลยในกรอบรูปก็มีอีกเอ้า
ในกระเป๋ารูป ในกระเป๋าเงินซุมื้อนี้ก็ยังมี
ในกระเป๋าก็มีอีกยังมีอีกพอทุกมือนี่แล้วกัน
เออ เออ
หน้าประตูน่ะเป็นหันออกมาปุ๊บรูปบักไงวะน่ะ
เออ
เออ อยู่ในกระเป๋าเงินน่ะ คันพี่น้องเห็นพี่น้องสิอยากหัว อั่น เพิ่นก็สิออกข่าวในหนังสือพิมพ์นั่นล่ะ ภาพน้อยน้อยแบบน้อยกว่ารูปเราติดใส่งานอีก
แล้วก็ตัดมาไว้กระเป๋า
ตัดมาแล้วก็มาเคลือบไว้
แต่ก่อนเพิ่นบ่ค่อยมีโทรศัพท์แบบรุ่นแบบถ่ายรูปไง
อืม
เพิ่นก็เป็นแบบโปสเตอร์นะจ๊ะขายเป็นพวงกุญแจอันละ10บาทจังซี้
งงไหม
เป็ด
มีแต่รูปดาราจังซี้น่ะ
มีโทรศัพท์ อั่น ปีสองพันสิบสองนะ
เป็ดของพี่เสือมันรูปรูปให้ก็รูปพี่นิ้ว อันของเป็ดได้รูปผู้ใดคือเต็มหน้าห้องคือกันตัว
บัลลังก์กับสาคิดแล้วจะเสียมักหลาย
มีเหมิดอันนี้ก็มีแล้วเนี่ยเนี่ยติ๊กเจษฎาภรณ์นะเนี่ย มักหลายเนี่ย
พ่อคือมักคนร้อยค่ะว่าแม่
โอ้แล้วมักหลายแล้วมักว่าลืม
มันแสดงหนังดีเด้
บ่
นี่นะเขาไปห้องไว้แหละอ้าวผู้ใดบ่ได้เต็มหมด
แม่คือกันแหละตะกี้น่ะคันมีรูปโปสเตอร์มาติดที่งั้น สมัยตะกี้ผู้ใดมีโปสเตอร์มาติดที่งั้นมันเป็นเฮือนที่งามเนาะแม่เนาะเพิ่นจะฮีตกันหั้นนะ
แม่สอบ
รูป
กับลายดอกไม้
แม่สอบลูก
ลายดอกไม้แน่รูปดาราหรือว่าอืมวิวทิวทัศน์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเกาหลีอหย่างที่ว่าเพิ่นขายในตามนั่นน่ะนั่นล่ะ
แม่ตัดติดแล้ว
ซื้อกระตั้งตามดาราจ้ะเอ้ยตั้งตามหนัง
คือบ้าน บ้านหลังเก่าเราเนาะติดทุกมุม
งานไปดูมุม
ถึงมันเป็นบ้านบ่งามแล้วเราก็ไปติดมันก็ดูเออ
บ่ได้ฉาบเนาะตอนนั้น
บ้านบ้านเก่าๆบ้านแบบ
ดูงามขึ้น อือ
ปูน
เอาแป้นไม้
แม่
เปื่อย
มาเตะ
ได้แกงเอาเนี่ย
ติดทุกมุม อันรุดและรุดอีกกาวสองหน้านี่ซื้อจนวิน
อืม
รุดอีหลายก็ห่วยแม่ ตอกตะปูเลย
ย้ำน้ำท่วมเนี่ยบัดไหนบ้านเขาท่วมมั้ง
เอาอัน งั้นนั่นรวมกับรวมมวนดีเนาะพี่น้อง
เสียบไร
บอกถึงความเก่าเขาหลัง
เว้ากันกับม่วนดีค่ะเอาละค่ะวันนี้เสริมก็จำได้ล่ะว่ามื้อหน้าเสริมสิเว้าอีหยังสู่ฟังเนาะค่ะ
อย่าลืมนะ
กะ เรื่องราวของเสริมกับนายหูดำแล้วก็ครอบครัวก็มีหลากหลายถ้าแม่นเฮาเว้าเก่งเฮาก็ได้เว้าหมดนั่นล่ะที่เว้าออกมาก็เป็นความจริงหมดพี่น้องมันก็เลยเว้าง่ายเนาะค่ะ
จ้า
ครับ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็อิ่มแล้วบัดเนี่ยค่ะเว้าหลายก็กินเพราะว่าก็กินข้าวหมดมื้อเนาะกิน
แซ่บนะครับมันนี่ก็ได้
กินเยอะใส่
ข้าวหมดมื้อมื้อนี้น่ะมื้อนึงก็ร้อนก็ดูดน้ำดูดน้ำไปมันก็อิ่มแน่นไปแน่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เบาสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ